โอ้โหนี่ผมบอกตรงว่าสถาบันนี้ฝึกเด็กมาดีมากนะเหมือนเด็กฝรั่งเลยอ่ะ เหมือนเด็กฝรั่งเลยนะครับเอาเด็กฝรั่งนี่ว่าบอกให้ถามปั๊บเนี่ยมียี่สิบคนยกสี่สิบมือ
และผมก็คิดว่า สิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียน ประสบความสำเร็จนะก็คือการสร้างภาพลักษณ์นักเรียนนะครับ
ผมคิดว่า โรงเรียนนี้ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ของโลกในอนาคต ก็จะติดตามดูหมอมั่นใจว่าเป็นแบบนั้นว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ของของประเทศโดยเฉพาะของโลกมุสลิมเพราะหมอไม่เคยเห็น ที่นี่จะเป็นที่ที่สำคัญมากเพราะงั้น Imagine แล้วการที่โรงเรียนมันออกมาในแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ผ่าน Imagine ที่มาดูห้าเหตุผลที่ Google บอกว่าเขาไม่สนใจผลการเรียนในมหาลัยเพราะมีห้าอย่างหนึ่งเขาบอกว่า คนที่ไม่ได้เรียนในระบบเนี่ยเอาตัวรอดมากกว่า มี มี life skill มากกว่าทักษะชีวิตเก่งกว่าเพราะคนในเรียนมหาลัยนี่ ไม่ได้ค่อยทำอะไรอ่านหนังสืออ่านอ่านอ่านแต่ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพี่ดูแลน้องตักข้าวนี่ ที่จะต้องมานั่งเซตอุปกรณ์ไลฟ์แบบเนี้ยไม่มีไม่ได้ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่โสตที่มาทำสองคือ นอกระบบเนี่ยมีทักษะมากกว่า เหมือนที่ที่นี่จัดให้น้องๆสามคือคนที่เรียนนอกระบบมีการคิดเป็นระบบมากกว่า สี่คือคนที่เรียนนอกระบบเนี่ยมีความขยันมากกว่า แล้วก็ห้า มีความตรงสายงานเหมือนที่น้องบอกว่าที่นี่สอนเฉพาะวิชาที่ผมอยากเรียนแต่โรงเรียนที่หมอเปิดเนี่ย ถูกยัดวิชาไปในวิชาที่เด็กไม่อยากเรียน ถ้าถามว่าสิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญที่จะช่วยทำให้เด็กคนหนึ่งคนใดสามารถที่จะประสบความสำเร็จในมิติหนึ่งของโลกนี้ได้นะครับผมเชื่อสามส่วนอันที่หนึ่งพึ่งพาตัวเองให้เร็ว คำว่าพึ่งพาตัวเองให้เร็วมีหลายมิติมากนะครับพึ่งพาตัวเองให้เร็วหมายถึง ดูแลชีวิตของตัวเองให้รอดปกป้องตัวเองจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันแย่ได้ถ้าเราสังเกตเนี่ยระบบการศึกษามันเริ่มนำเด็กเข้ามาสู่ในวงการศึกษาตั้งแต่ อนุบาลใช่ไหมครับอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยใช้ร่วมเวลายี่สิบปีเรียนจบแล้วไปทำอะไรไม่รู้ ลองไปถามน้องมหาลัย ไม่ต้องถามน้องมหก ไม่ต้องถามน้องมต้นนะ ถามมาน้องมหาลัยเลยน้องเรียนทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่รู้ตัวเอง แล้วจบแล้วน้องอยากได้อะไร ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแล้วนับภาษาอะไรกับเด็กมหกนับภาษาอะไรกับเด็กมต้นนับภาษาอะไรกับเด็กประถมปลายเรื่องจริงศักยภาพมันเริ่มเห็นตอนไหนเจ็ดขวบระบบการศึกษาของเรามันลากให้เด็กมาอยู่ในระบบตลอดยี่สิบสามปีโดยที่ไม่รู้ว่าไปเพื่ออะไรถ้าผมให้คำตอบหนึ่งข้อก็คือจริงๆแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดไปสู่จุดของการทำงาน ใช่ไหมใช่แล้วจุดของการทำงาน ทำงานเพื่ออะไร ก็เพื่อหาเงิน แล้วหารายได้ไปเพื่ออะไร ก็เพื่อดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวของตัวเอง และดูแลสังคม ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องใช้ระยะเวลาถึง ยี่สิบสอง ปีไหม ที่จะหารายได้ เด็กมัธยมต้นหาเงินได้ไหม ได้ มัธยมปลายหาตังค์ได้ไหม ได้ เด็กมหาลัยหาตังค์ได้ไหม ได้ แต่ทำไมเราต้องรอจนกระทั่งผ่านไป ยี่สิบสอง ปี ถึงจะไปสมัครงานหารายได้ เพราะ อะไร เป็นสิ่งที่น่าคิดมากเนาะ มีหลายคำตอบมากครับ หนึ่งในนั้นก็คือเราใช้ระบบในการลากเด็ก เพื่อไปถึงจุดของวุฒิบัตร และเพื่อที่จะใช้วุฒิบัตรในการทำงาน นะครับ เด็กในมัธยมมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเด็กที่เห็นศักยภาพของตัวเอง เด็กกลุ่มนี้นะไม่ต้องใช้ระบบ เขาจะไปหาที่ติวเอง หาที่เรียนเอง อ่านหนังสือเอง ระบบถ้าไม่ปรับให้สอดคล้องกับเด็กกลุ่มนี้ จะเป็นระบบที่ทำลายศักยภาพเด็ก เพราะตัวของเขาความต้องการของเขา ความพยายามของเขานี่ไปไกลกว่าระบบที่วางเอาไว้แล้วนะครับ เด็กกลุ่มที่สองไม่รู้จักตัวเอง อันนี้ต้องใช้ระบบลาก เพราะโดยระบบก็จะเรียนมหนึ่งใช่ไหม จบก็ต้องขึ้นมสอง จบขึ้นมสาม แล้วก็จบมหก พอได้มหกได้วุฒิบัตรก็ต้องไปสมัครมหาลัยต่อ ปีหนึ่งปีสองปีสามมีไหมที่อยากจะให้ซ้ำชั้น ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ก็ลากจนกระทั่งให้จบปตรี พอจบปตรีถึงจะใช้วุฒิบัตรในการสมัครงาน เพราะงั้นในการสมัครงานของเด็กมีอยู่สองกลุ่มเหมือนกัน กลุ่มที่หนึ่งใช้ความสามารถเข้าไปสมัครงาน อันนี้ไม่ต้องใช้วุฒิบัตร เอาผลงานคุณมา ไปสมัครงานคุณทำอะไรเป็นบ้าง ผมทำอันนี้เป็นครับ ขอดู reference หน่อย นี่ครับ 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 ผู้ประกอบการ ขอรับ แต่อีกกลุ่มหนึ่ง ไม่มีผลงาน ก็เลยต้องใช้วุฒิบัตรในการเข้าทำงาน เราเห็นไหมครับว่าระบบมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเด็กกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มหนึ่ง การที่ไม่ใช้ระบบมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กกลุ่มหนึ่ง และไม่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน เพราะงั้นถ้า system ระบบนี้ไม่มีเลย เด็กกลุ่มที่ไม่รู้จักตัวเอง เขาก็เขวเพราะเขาไม่รู้จะทำอะไร เป็นต้น เพราะงั้นจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมอยากจะให้น้องๆที่ฟังอยู่นะครับ เห็นตัวเองนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเองมีศักยภาพ ที่จะดูแลตัวเอง ที่จะสร้างรายได้ ที่จะทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องรอจนกระทั่งเรียนจบเนี่ย คุณก็สามารถที่จะค้นหาศักยภาพของคุณ และก็ปั้นศักยภาพของคุณสร้างรายได้ได้แล้ว และพอสร้างรายได้ได้แล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว ดูแลครอบครัวพ่อแม่ของตัวเองได้แล้ว และดูแลสังคมได้แล้วด้วย และพ่อแม่ด้วยนะครับ คุณต้องสอนลูกให้ดูแลตัวเองให้เร็ว พึ่งพาตัวเองให้เร็ว ลูกพึ่งพาตัวเองได้เร็ว มันจะทำให้พ่อแม่ สบายได้เร็ว แต่ถ้าคุณสอนลูกให้ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เร็ว คุณจะทุกข์กับลูกตลอดชีวิตเลย ต้องดูแลไปตลอดนะครับ ระยะเวลาในการสร้างเด็กคนหนึ่งแค่สิบปี หลังจากสิบปีเขาจะไม่ยอมให้เรามีอำนาจมีอิทธิพลในชีวิตของเขาแล้ว เพราะงั้นเรามีเวลาในการเลี้ยงลูกจริงๆแค่สิบปี ถ้าเกิดประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกสิบปี หลังจากนั้นเราจะสบายตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดในช่วงจังหวะสำคัญสิบปีที่เราเลี้ยงลูก สร้างฐานรากของลูกไม่แข็งแรง คุณก็จะทุกข์กับลูกตลอดชีวิตเหมือนกัน เพราะจะต้องไปตามแก้ปัญหาชีวิตเขา ตามไปให้ลูกส่งการบ้าน ต้องตามอะไรเยอะมาก อะไรเยอะแยะมากมายเลย อย่างหนักสุดเนี่ยต้องตามไปประกัน ฉะนั้นในช่วงสิบปีฐานรากแรกของชีวิตนะครับ จะต้องทำให้มีฐานรากที่แข็งแรงพอสมควร และวิธีการหนึ่งก็คือตั้งต้นที่จะทำให้ลูกคุณพึ่งพาตัวเองได้เร็วที่สุด ข้อที่สอง ระหว่างที่เราจะพึ่งพาตัวเองให้เร็วเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรใช่ไหมครับ ข้อที่สองหมอคิดว่าคีย์สำคัญเลยก็คือต้องเอาตัวเองมาอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่ สนับสนุน ซึ่งกันและกัน นะครับ กลุ่มเพื่อนนี่สำคัญ เอ่อ เราจะต้องตั้งใจเลือก นะครับ ถ้าน้องๆที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับ กลุ่มเพื่อนมันสำคัญกับชีวิตเรามาก ถ้าเราเลือกกลุ่มเพื่อนที่มันจะช่วยสนับสนุนให้เราค้นหาศักยภาพเราแต่ละคนอยากจะต้องช่วยกันและกันในการพึ่งพาตัวเองได้เร็วได้ตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจกันได้มากขึ้นนะครับ และอันที่สามนะครับหมอสรุปให้เลยก็คือเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดี นักฟุตบอลที่เก่งระดับโลกยังต้องมีโค้ช นักมวยที่เก่งสุดๆยังต้อง มีโค้ช เด็กที่เก่งสุดๆก็ยังต้องมีครูบาอาจารย์ที่ต้องดูแล นับภาษาอะไรกับชีวิตที่เรากำลังเดิน ถ้าไม่มีที่ปรึกษาหรือมีคนคอยให้คำแนะนำเรา จริงๆคำแนะนำอาจจะไม่ใช่เป็นคนมาบอก แต่เป็นการร่วมกันคุย เพื่อที่ ให้ช่วยสะท้อนบางอย่างที่เรายังทำได้ไม่ดี หรือช่วยสะท้อนให้เราหาสิ่งที่ทำได้ดีกว่า เพราะงั้นการที่น้องๆพยายามจะหาที่ปรึกษาที่ดี ผมคิดว่าสำคัญ
พี่อยากจะให้น้องดูรูปนี้ แล้วเราจะเข้าใจเลยว่าพวกเรามาถูกทาง คนอื่นมาผิดทาง หมอกล้าพูดประโยคนี้ ทำคลิปนี้ออกไปได้เลยว่าโรงเรียนที่กำลังทำอยู่มาผิดทาง พวกเรามาถูกทาง เพราะอะไร เพราะคนรุ่นใหม่สนใจความรู้ดูนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็พบว่า เปอร์เซ็นต์ที่คนเรียนในห้องที่สนใจอยู่ณตอนนี้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ การศึกษา ระบบห้องอื่นๆที่กำลังทำเอาเด็กมานั่งเรียนขึ้นจอเรียนไปเรื่อยๆ จากการเก็บข้อมูลสอบถามเด็กเด็กสนใจในวิธีเรียนแบบนั้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าน้องกำลังอยู่ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเรียนในยุคนี้ซึ่งมาถูกทางมาก
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. Uh, my name is Doctor Ray. I'm from Malaysia. And uh, this is my lovely wife, uh, Hakima. She's Thai.
Yeah.
Um, all right, so uh, today we had a really great meeting with the principal or the director of the school of um, Darun Inter Knowledge. Darun Inter Knowledge is, by the way, is a really great name. Okay, so from our uh, understanding, uh, It's a very interesting school, isn't it? It's a very, I think it's one of the one of one of a kind school.
Right, right. After talking with them for uh,
Uh, right, right. So so far, um, I've well, I've been in the education business for I think more than twelve years,
uh, mm-hmm,
and um, I hold two P H D, and that's a very high rank. And for me to be able to say that the school is a really good school and the methods and the curriculum is one of a kind is truly is something.
yeah, mm-hmm, mm-hmm,
And uh, so far, throughout my journey of um, finding education, uh, looking for the best ones
right, mm-hmm, mm-hmm.
to serve the students, um, we found out that I think this school kind of kind of have it.
Yeah.
They kind of have it.
What I like the most about um, after talking to the student, I saw the student potential.
Mm,
They they kind of know exactly like what they want to do and what they want to be.
mm-mm.
That is, I consider that that is awesome.
All right.
And the most important environment that uh, the school create is is just fantastic. And I saw the student eye, and I saw everything, the movement of the student, the leadership inside the student that that you guys are creating creating this this the fabulous.
Mm-mm, mm-mm, mm.
Yeah, this is
Great,
awesome.
great. So we highly recommend the school.
Yep.
And um, you know, if we ever had the chance to be in Bangkok, we would love to visit the school, even send our children there as well.
Yep. Yeah, I was thinking too, <laughs> right?
So yeah, so yeah,
Because it's this combination between the everything, the skill that they need to know and the religion.
yeah. They combine they combine academic and both academic and vocational skill both at the same time.
That I think, yeah.
But however, I think what makes the school really great
Mm-hmm.
and what makes the school stand out from the other part is that they incorporate um, self-improvement more,
Mm-hmm. Oh yeah.
self-mastery,
Mm-hmm.
which even if you go to the best university, they don't even teach you this.
Mm-hmm. Right, right, right.
So I think self-mastery is definitely something that if other school would want to model this excellent school, that should be the number one thing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Self-mastery.
Yeah. And also the student has their activity to do, which
Right, right.
boosts their, you know, their energy and their their kids. The, the they're still kids. So they have like this kind of acti- activity, which I think that that's great. The the I love it. Just yeah, one word I say, I just love it. Love the school.
All right, great.
Yep.
So,
Thank you so much.
oh, Colid, thank you.
<laughs>
Thank you for coming and seeing us.
Bye.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า คนที่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมที่มีผลงานต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในด้านของการที่จัดการศึกษาให้กับเยาวชน เขาพูดถึงเราอย่างไร วันนี้เราไม่ใช่เพียงแค่พูด แต่เราทำด้วยความมุ่งมั่น คณะผู้บริหารของเราทุกคน คณะครู คณาจารย์ของเรา รวมถึงเด็กนักเรียนต่างได้รับสิ่งที่ประจักษ์แจ้ง ด้วยกับผลลัพธ์ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองรุ่นแรกที่ส่งลูกเข้ามาเรียนกับเรา ผมขอแสดงความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นสูงสุดให้กับทุกท่านว่า เราจะพัฒนาสถาบันดารุณอินเตอร์นอเลจและจะเดินหน้าไปเพื่อให้สมกับการที่เป็นความหวังแห่งการศึกษาของโลกใบนี้ โดยเฉพาะโลกมุสลิมอย่างไม่หยุดยั้ง วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
Alhamdulillah.